สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านน้ำเพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ นี่เราเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ FC ที่มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านน้องน้ำเพชรน้องนัทนะครับ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าครับ
ครับผม
ครับ
ทานเสร็จแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับอร่อยมากคนละสองจานเลยดู
โอ้ โอ้คนละสองจานเลย
คนละสองถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยครับ
เขานี่นั่นแหละ
ไหนนี่ครับ
มาสี่คนได้หกถ้วย
สี่ขนมถ้วย อร่อยมากใช่ไหมครับ คุณลุง
แล้วก็ผมต่อว่าเขาไปแล้วบอกอร่อยจริงๆฮะ
ต่อว่าไปแล้วใช่ไหม ทำไมทำอร่อยอย่างนี้
ฮะ
ใช่
อร่อยจริงๆ
ผมรู้มาแล้วว่าร้านที่นี่อร่อยก็เลย
จากสมุย ดู
มาพิสูจน์ดู
เราดูไง
<laughs> คุณลุงรู้มาจากไหนครับ
ผมอยู่เกาะสมุย
ถ้าดูใน YouTube อ่ะ
มาคือคุณลุงอยู่เกาะสมุยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
เดินทางมาจากเกาะสมุยใช่ไหมครับนี่โอ้มาด้วยรถอะไรครับ
ใช่ FC ลุง
นี่ครับ
ขับรถมาเองไม่ได้นั่งเครื่องมาใช่ไหมครับ
ครับผม มาครับ
แรกมาเลย
ขับรถมากี่วันครับมาถึงที่บ้านกกอก
ก็ผม
สาม
มานอนพักโคราชรับน้องมาคนหนึ่ง
รับพักสระบุรีที่หนึ่งแล้ว
อ๋อ
อ๋อใช่
อ๋อครับผม แล้วก็รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่จากทางสื่อแล้วครับ
จาก
นี่ครับเขาเนี่ยเข
ทาง YouTube
อ๋อจาก YouTube
าดูตลอด
ใช่เพราะนี่เป็นคนดูตลอด
ครับผม ครับ แล้ว
ตั้งแต่แรกเลย
อะไรครับที่ดลใจหรือว่าจูงใจให้เรามาที่บ้านกกอกเนี่ยครับ
อ๋อเขา
ก็ลุงพลป้าแตนไง
อ๋อเพราะคุณป้านี่ครับ
แล้วก็ ใช่เป็น
ครับ
FC ของแก
อ๋อ
แล้วก็ช่วยร่วมจะสร้าง
ดูตั้งแต่แรกแหละตั้งแต่ไม่ แล้วก็
อ๋
องค์ปู่
มีโชคด้วย
อ ครับ
เนี่ยมีโชคสองงวดติดกันมา
สร้างองค์ปู่
มีโชคด้วยแล้วก็เลยว่ารู้ว่าจะสร้างองค์ปู่
ก็มา
ก็เลยมาร่วมใช่ไหมครับ
ยังไงต้องมา
แสดงว่าคุณลุงกับคุณป้าก็ต้องอยู่ถึงพรุ่งนี้สิครับนี่
อยู่จนเสร็จงาน
ครับ
โอ้อยู่จนเสร็จงานนะครับ
นะฮะ เพราะว่ามาเจอกันก็เลยร่วมทำบายศรีให้ด้วย
โอ้ทำบายศรีให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวจะนั่งประกอบรอเขา
โอ้ครับ คือคุณลุงคุณป้านี่เป็นคนรับเรื่องทำบายศรีนี่แหละ
ไม่
ไม่ได้
ครับ
ใช่
รับมาเจอเขา
มาเจอคนพูดง่ายๆคนทางเหมือนกันแหละลักษณะชอบ
อืม แล้วก็เลยช่วยกัน
เขาทำก็เลยช่วยค่ะช่วยกัน
ช่วยกัน
อ๋อ
ซื้อดอกไม้ซื้ออะไร
ช่วยกัน
อ๋อครับ
อุปกรณ์แล้วก็ประกอบเลย
โอ้สาธุครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุบุญด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะไปนั่งทำที่เต็นท์นั่นน่ะ
โอ้
เพราะทำตัวแล้วแค่ประกอบ
ตอนนี้ไป
ครับ
ใบสีเทพใบสีพรม
ซื้อโฟมอยู่
อ๋อครับ ทำอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
แม่ธรณี
ก็เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะมาทำเนี่ยรอโฟมมา
ก็เดี๋ยว จะไปตรงนู้นน่ะ
โอ้รอโฟมาแล้วก็จะมานั่งทำกันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ที่เต็นท์นะฮะ
ที่เต็นท์ตรงนั้นน่ะ
โอ้ครับ
ครับ
แล้วคุณลุงกับคุณป้ารู้ได้ยังไงครับว่าเรื่องการทำบายสีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือรู้จากสื่อ YouTube เหรอครับ
เลิกเข็นเขาลง
ว่าใครอยาก
ที่บ้านจะทำ
ที่บ้านจะทำบ่อย
โอ
จะไหว้ครูบา
้ครับ
ๆที่สมุย
อาจารย์
ครับ
คือเราก็เคยถวายบายศรีทุกปีทุก
ที่สมุยจะทำบ่อยๆ
ครับ
ปีอะไรก็ไม่ใช่งานยกไหว้ครูงานอะไรละงานเป็นงานถวายบายศรี
อืม ครับ ก็เลยมางานนี้ก็ถือโอกาส
เฉย
ถือโอกาสพอดีมาเจอ
มาทำร่วมทำบุญด้วยพอดีเลย
เขาสายบุญด้วยกันนะเขาก็ชวนว่าทำไหม
ครับผม
ก็เลยบอกโอ้ ถ้าให้ทำด้วยก็จะทำ
ครับ
ก็เลยร่วม ไปซื้อของซื้ออะไรร่วมเขาอ่ะ
ครับ
ร่วมกัน
ครับ ก็สาธุบุญกับคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ
ก็
ครับ
ขอให้
ในวันที่ทำ
ผม
เจริญเจริญนะครับ
ที่ริ้ว ที่บ้านนะ
ครับ
รูปนี้ขึ้นในประลัมพิธีเลย
อืมครับ
ลูกตากับยายพ่อปู่
เอาหัน ไม่ให้ตรง
ครับ ครับ
เขาขึ้นมารับเลยก็เลยเดี๋ยวเรามาแล้วต้องมี